สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่นะครับผม เตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ หั่นไก่นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยครับ ใส่พริกกับกระเทียมที่ปั่นไว้ครับผม ใส่พริกเผาที่เหลือเพียงน้อยนิดของเรานะครับ หอมแล้วตามด้วยไก่ที่เราหั่นไว้เลยครับ และนี่ครับผมพระเอกของเรา หน่อไม้ในน้ำย่านางตราแม่บ้านครับ เป็นหน่อไม้ออร์แกนิกที่ต้มมาแล้วพร้อมรับประทานครับ สะดวกสะอาดรวดเร็วนะครับผม มีฮาลาลด้วยนะครับ อิสลามทานได้ครับ ในส่วนของการปรุงก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ สำหรับผมก็จะใส่เกลือ พริกไทยนะครับ น้ำปลา ก็ซอสหอยนางรมครับ พอเสร็จแล้วก็ชิมครับ ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ ผมไม่เด็ดนะครับ แต่ผมฮูดเอาครับ พูดเล่นนิดหน่อยอย่าว่ากันนะครับ คนให้เข้ากันอีกรอบครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ของผมเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่าทานไหมครับ ดูจากสภาพการแต่งตัวของจอมแจมแล้วนะครับ ไม่ต้องเดาเลยว่าเพิ่งตื่นแน่นอนครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ฟิลเตอร์ช่วยได้ครับผม สำหรับใครที่สนใจหน่อไม้ในน้ำย่านางตราแม่บ้านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามที่ปรากฏในหน้าจอเลยนะครับ หรือใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้เลยครับ